เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดแวะตลาดน้ำตลาดสามชุกไปหาอะไรกินก่อนแล้วเราค่อยเลยไปวัดเขาเทียม
ไปตลาดสามชุก
เราผ่านไม่รู้กี่รอบเราก็ไม่ได้แวะเพราะรถเยอะแต่เนี้ยเรามาประมาณ10 โมงน่าจะมีที่จอดรถอยู่
น่าจะมีที่จอดอยู่แหละ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปเลย
ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึงตลาดสามชุกแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า วันกินไอติม เอาตกกิน
มาสองแท่ง เอาสองแท่งค่ะ
แท่งตอนนี้ที่มันได้จะมีส้มมีเขียวมีองุ่น
เอาส้มกับเขียวก็ได้ค่ะ
เขียวที่ร้านเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
วัน
ของฝากไม่แพงนะ
อืม
สาลี่สี่กล่อง50อันนี้ก็
ฮะ
สะพาน อะไรข้ามไปดูมา
ข้ามสะพานเหรอ
เดี๋ยวก็เดินขึ้นไปก่อน
ไป หิวยังเนี่ย
ร้านอ่ะ หิวละเมื่อกี้เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณอ่ะ อยู่ในห้องแอร์
ไปกินไหมล่ะ
แต่ร้านอื่นก็น่ากินอ่ะ อันนี้ก็น่ากิน แต่จะร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อนหรอก ไปหาอะไรกินกัน
ไปของเดี๋ยวไปซื้อของฝากกลับบ้านด้วยของฝากถูก ถูกมาก แล้วเราก็วิ่งฉีด
ไปได้ร้านกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เดินเดินเดิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาเลย มองเห็นไหม นี่
เย็นเย็น เย็นเย็น เอาแล้ว
ปิ้งปิ้ง จานยักษ์เลยทุกคน
ไปเลย คุณไม่ได้ไม่ไป
ดูไม้
ชิมชิม
ไม้ใหญ่มากเลย ไม้ใหญ่มากเลยทุกคน ร้อน กินเลย กินลูกนึงเลย ไป กินอะไรต่อ โอ้ดูลูกชิ้น ลูกเบลเลอร์เลย
อร่อยอร่อย
ลูกชิ้นลูกเบลเลอร์เลย อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
เนื้อเด้งดึงดึง
ไปเราซื้อของกลับบ้านดีกว่า ซื้อของฝากกลับบ้าน
นี่ไง นี่ไงสาลี ชุดละ50 บาท
ชุดละ50ครับ มีกรอบ
อันนี้เรามาซื้อของฝาก มาสุพรรณต้องกินสาลี่
ซื้อไปฝากผู้เฒ่า ไปเติ้ลครับก่อน
เอาละ เอามะม่วง
เอานี่ก่อนค่ะมะม่วงกวนค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ ม่วงกวน แท่น อยู่บ้านไม่กินไง อยู่บ้านไม่กินมะม่วงกวน
มากินที่สุพรรณ
ไปเรากลับเดี๋ยวเราไปวัดต่อ วัดเขาเทียม
ไปวัดเขาเทียม
โอ้โหร้อนขนาดนี้ ไปตรวจสตาร์ทรถก่อนเลย
อ้อมไง อ่ะเราใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่วัดเขาเทียมแล้วนะครับผม เป็นวัดที่แกะสลักจากหิน แบบองค์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเราใกล้จะถึงกันแล้ว อันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาเหมือนกันนะครับผมวันนี้
อ่า อ่า เดินทาง
อ๋อ เห็นมันมีป้ายทางเข้า
หาทางนี้เลย จะมีที่จอดหรือเปล่า โอ้สวย อ่ะ เขามีรถรับส่งเหรอ
นี่ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ เป็นพระแกะสลัก
ความเมืองท่องเที่ยวขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
เดี๋ยวเราลงไปไหว้พระกันครับทุกคน
บุญที่ท่านในวันนี้ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนขอให้ท่านทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยเสียก่อนค่ะเพราะด้านบนองค์พระไม่มีห้องน้ำส่วนห้องน้ำมีเฉพาะด้านล่างเท่านั้นห้องน้ำมีอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวามือของ
ตอนนี้เรามาถึงกันแล้ว
เขามีรถกอล์ฟด้วยอ่ะ
ท่าน หลังจากทำภารกิจส่วนตัว
นี่ไง
ไปดู
เรียบร้อยแล้ว
รถกอล์ฟ
ไป
ขอเชิญท่านใดที่จะร่วมกันทำบุญเติมน้ำมันรถกอล์ฟได้จากตู้ที่ท้ายรถกอล์ฟได้ตามกำลังศรัทธาค่ะ
นั่ง
สำหรับท่านที่ขึ้นไปทำบุญทำทานด้านบนองค์พระใหญ่ลงมาเรียบร้อยก็ขอเชิญท่านแวะเวียนมาขอโชคขอลาภหน้าที่การงานวัดใหญ่องค์นี้หลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับการตกแต่
ไปขยับ ป้า
วัดใหญ่
ไปครับตอนนี้เราก็นั่งรถกอล์ฟไปแล้ว
ราวๆปี 2557 เพื่อให้เป็นที่สักการะขอโชคขอลาภให้แก่ท่านผู้มีศรัทธาในองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณส่วนท่านที่จะไปเที่ยวต่อก็ขอเชิญวัดตลาดชุมชนสองข้างทางนี้ก่อนนะคะมีอาหารอร่อยอร่อย
เราจะเข้าไปไหว้พระกันครับ
และการ
ให้ดู อันนี้จะเป็นสกายวอล์ก
สกายวอล์กนี่คนไม่ให้ขึ้นใช่ไหม ถ้ามาตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้ใช่ไหม
ข้างหลัง
เย็นมากจะนั่งเล่น
อ้าวเรามาถึงแล้วนะครับ อยากตู้ขอบคุณนะครับ
ข้างหลังหมดเลย
อยากตู้หลังรถเต้ อยากตู้อยากตู้ ตอน
อ๋อลืมซื้อธูปเทียนตรงนู้นก่อนพ่อมา
ไหน
ซื้อธูปเทียนตรงนู้น
น้องลงใช่ไหมคะ นั่งได้เลยครับ นั่งหน้านี่ก็ได้เนาะ
ดีนะเขามีรถกอล์ฟรับ
ถ้าเราเดินขึ้นมาก็ได้แต่เราแก่แล้ว
เราขึ้นมา เราร้อน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับทุกคน
เอาสีแดง
สีแดงแรงฤทธิ์
น้ำมันสีอะไร น้ำมันสีอะไร
สีแดงก็ได้
โอเค อ่า
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันตรงจุดนู้นนะครับ
คุณของท่านเสร็จเรียบร้อยจุดนะครับถวายเป็นพุทธบูชาแก่พ่อเตาทองให้ท่านเปิดทางให้เราพบกับแสงสว่างทำอะไรจะได้รับเลื่อนเงินทองไหลมาเทมากันนะครับเรียนเชิญนะครับ
ปักนี่เลยเหรอ
ใช่ไปวางก่อนเลย
ไปครับเดี๋ยวเราจะเอาธูปไปปักก่อน
เอาตัดแต่พอ
ยินดีต้อนรับจากชนผู้ใจบุญใจกุศลที่เดินทางมาถึงนะครับรับดอกไม้ธูปเทียนสายมือท่านนะครับในประรำพิธีมากราบไหว้บูชาขอพรพระแก่สลักองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับ
เหลืออีกองค์นึงครับ โอ้ มีเซียมซียักษ์ด้วย เสี่ยงไหม
เสียงดิเขาให้หยิบ
ให้หยิบเหรอเขย่าได้
เขาให้หยิบ
เบอร์8โอ้โห ได้เบอร์อะไร
ได้เบอร์2เลขที่2ตกยามจะเล่นลม ได้ชื่นชมเป็นนายใหญ่ชื่อเสียงไซจะเลื่องลือระบือไกล เติมน้ำมันตะเกียงยิ่งโดดเด่นสมบารมีเอ่ย ตามรถ
หลวงพ่อ20 บาทรับพยัญหลวงพ่อรุ่นสุดท้ายใส่กระเป๋าตังค์เล็กเงินเล็กทองคุ้มครองพยันตรายนะครับ
เป็นตัว
เป็นพยัญประจำวันเกิดหรือพยัญ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลง
ไปในอุโมงค์มายังจ๊ะ
อุโมงค์ไหนอะคะ
นี่ข้างในไปไม่ยัง
ยังเลย
อ้าวรู้มาไม่ แสดงขึ้นมา แสดงว่าเดินขึ้นมาแน่นอน นะจ๊ะนั่งรถ
หนูนั่งรถอะ
นั่งรถมา
อ้าว
แต่หนูไม่รู้
ครับ
ผมก็ไม่ได้บอกนะจ๊ะ
ไม่ได้บอกครับผม
อ๋อข้างในจะเย็นสบายไม่ร้อน
มาครั้งแรก
ขับรถไม่ได้บอกนะจ๊ะ
พี่เขาบอกว่าต้องไปอุโมงค์ข้างล่างนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ
พ่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะก็มีตลอดแนวเลยจ้ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไงจ๊ะโมง
อ๋อนั่นไงขอบคุณนะคะพี่ที่บอกไม่งั้นหนูลงแล้วเนี่ย
อ๋อ ไหม
กำลังจะลงเลยอ่ะนึกว่าไม่มีอะไรแล้ว
ไว้พาทำบุญกันจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับผมครับ
โอเคครับ
เมื่อกี้เรากำลังจะลงไปแล้ว พอดีพี่เขาบอกว่ามีอุโมงค์ ก็เลยขึ้นมานะครับพี่เขาก็มาส่ง
พี่คนขับรถที่นี่ดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะครับ สีชมพูนั่นไป
ไหว้พระเจอ
เต็มหน้าผากแล้ว
สิริมงคลสิริมงคล สิ่งไม่ดีจงออกไป
ยังอยู่ยังอยู่
ไปให้อาหารปลากันค่ะ
ตอนนี้เราจะไปให้อาหารปลากันนะครับทุกคนนี่ อันนี้หยอดเหรียญแล้ว
แบงค์ก็ได้ เขาจะอะไรตั้ง
พอไหมอ่ะ
ขอ
จะล้นแล้วเขย่าหน่อย มัวแต่เต้นอยู่นั่น
ไปทำบุญ อันนี้คือเขาลึกนะ เขาก็เลยทำที่ ไอ้นี่ให้
ทำที่ให้อาหารปลา
ทำที่ให้อาหารปลา
ปลารอแล้วอ้าวไป
เป็นปลาดุกนะ
คลิป
วันนี้
เอาก่อน
เราก็รู้สึกดีนะที่ได้มาอะไรนะวัดเขาเทียม
ใช่
ดีใจที่ได้มาเยือนนะจ๊ะ
เที่ยวสุพรรณกันครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบคลิปที่เที่ยวสุพรรณนะครับผม เราไปอะไรนะตลาดสามชุกล่ะแล้วก็มาที่วัดเขาเทียมนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบา
วันนี้เราไปแล้วนะบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายค่ะ ร้อนมากถ้าให้ดีมาตอนเย็นนะคะ เรามาตอนเที่ยง
เจิมหน้าผากแล้วรวยรวยรวย <laughs>
<laughs>